จัดมาอีกครับ ไมค์ เข้าชุดกันไหม ดีจริงไหม มาดูกันครับ ไมค์ไร้สายยี่ห้อนี้ ทำไมมันเยินจังเลยกล่อง สภาพกล่องยับเยินเลย มีอะไรมาบ้าง สายชาร์จเป็น Type C นะครับ Type C แล้วก็ให้ กัน ตัวกันไมค์ ล้มด้วยกันไมค์กลิ้ง ตัวกันไมค์กลิ้งนะครับ เบาโหวงเลยพลาสติกแน่ๆ ให้ถ่านชาร์จมาสองก้อนครับ มี ตัวรับตัวส่งสัญญาณนะครับ สองก้อนก็คือใส่ใส่ตัวรับสัญญาณนี้ก้อนหนึ่ง คู่กันใช้คู่กันนะครับ เปิดมีไฟไหม ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ เรฮาเยส โอ้ชื่อดีซะด้วยสิ ฮาเยสฮาเยส ใช่ไหมออกเสียงถูกไหม เยสเยสนี่มันดีทั้งนั้นแหละ นะน่าจะดีนะเยสเยสเนี่ย เรฮาเยสหรือเรเฮอะไรสักอย่างนะ เอาเยสเยสนี่แหละ เนี่ยแล้วก็มีตัวแปลงให้ด้วยนะครับมีตัวแปลง แจ็ค หกจุดสามห้าเป็น สามจุดห้า นะครับเพราะว่า ต่อกับ sound card sound card ตัวนี้นะครับ เอ ทู เนี่ย มันไม่มี port หกจุดสามห้า เราก็ต้องใช้ตัวแปลงนี้นะครับ เสียบเข้าไปช่องไมค์นี่นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่ามันจะดังไหม จะใช้งานได้ไหม เปิด sound card ครับ ฮัลโหล test test ฮัลโหลฮัลโหล test ฮัลโหลฮัลโหล test อ่าสถานะไฟกระพริบนะครับแสดงว่า เสียงดังครับ เปิดติดเลย ฮัลโหล test test ได้ได้ได้ เดี๋ยวลองฟังเสียงสิ ฮัลโหล test ไม่เบาจังล่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล test ฮัลโหล ฮัลโหล test ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ พอได้ พอได้ อืม ได้อยู่นะ เรฮาเยส ฮาเยส ใช้กับ sound card เอ ทู มีแต่ sound card เต็มบ้านไปหมดเลย แต่เสียงไม่ได้เรื่องสักอย่าง โอเคครับ ทดสอบแค่นี้